ท่านผู้ชมครับเคยกินแมลงทอดกันบ้างหรือเปล่า และถ้าเคยกินเนี่ยช่วยบอกได้ไหมครับว่ามีแมลงตัวไหนบ้างที่ท่านผู้ชมเนี่ยชอบกินมากๆ และก่อนกินครั้งแรกเนี่ยรู้สึกอย่างไร กล้ากินตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหม มีใครไหมฮะที่ว่าก่อนกินแมลงทอดเนี่ยก่อนหน้านี้รู้สึกแบบ ไม่กินไม่ได้หรอ แต่พอได้ลองปุ๊บเฮ้ยอร่อยว่ะ ถ้ามีคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ก่อนไปดูคลิปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราววันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติเหมือนเคยครับที่เขาเนี่ยไปตั้งกระทู้ในเว็บไซต์ฟอรัมชื่อดังโดยเขาบอกนะครับว่าเฮ้ยทุกคนอะไรมันน่ากินมากกว่ากันวะเนี่ยคือเขานะครับได้โพสต์เป็นรูปภาพของถาดแมลงทอดครับแล้วก็ มีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนนะครับไหมทอดรถด่วนทอดจิ้งหรีดแมงดารู้สึกจะมีไส้ไก่ด้วยนะครับวางกันเป็นตับเลยลืมบอกไปครับว่ามีปูด้วยอย่างไรก็แล้วแต่ฮะเขาเนี่ยก็ได้เอาภาพเนี้ยมาถามทุกคนในโซเชียลนะครับถามว่าจากภาพนี้เนี่ยมีอะไรที่ฉันควรต้องลองกินบ้างเพราะตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกว่ามีแค่ปูเท่านั้นแหละที่ฉันเนี่ยกล้ากินได้นอกนั้นเนี่ยไม่กล้ากินเลยเชื่อไหมครับว่าจากกระทู้นี้เนี่ยก็มีชาวต่างชาติมากมายครับที่ผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาแล้วมาช่วยบอกคำตอบให้กับเธอฮะมาดูกันว่าชาวต่างชาติท่านอื่นเขามาแนะนำเมนูอะไรให้กับชาวต่างชาติรายนี้บ้างนะครับท่านแรกบอกนะครับว่าจักจั่นไงต้องบอกเลยนะครั้งแรกเนี่ยฉันเองก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันแต่เมื่อได้ลองครั้งแรกเท่านั้นแหละโอ้โหมันเปลี่ยน mindset ฉันไปเลยแล้วบอกตัวเองว่านี่มันของอร่อยชัดๆท่านต่อมาบอกนะครับว่าลองกินจิ้งหรีดดิมันกรุบกรอบอร่อยมากๆเลยคือมันกรอบสะใจมากเลยนะฉันคิดว่าคุณน่ะควรต้องลองท่านต่อมาบอกนะครับว่าแนะนำเลยจ้าจิ้งหรีดมันมีความกรอบกรอบเค็มๆบางร้านเนี่ยนะใส่พริกไทยโอ้โหมีความเผ็ดๆซ่าๆนิดนึงบอกเลยนะอร่อยมากท่านต่อมาบอกนะครับว่าหนอนไหมจ้าหนอนไหมบอกเลยของโปรดฉันลองกินดูท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันแนะนำเลยกินจิ้งหรีดกับน้ำเก๊กฮวยมีฟองบอกเลยว่าตอบสนองความต้องการความอาหารอย่างแน่นอนท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันก็เป็นเหมือนคุณนั่นแหละตอนฉันไปยืนอยู่หน้าร้านเนี่ยฉันก็ตัดสินใจไม่ได้ก็เลยขอชิมไป4ตัว4ถาดถาดละตัวคุณรู้ปะฉันเนี่ยพยายามเคี้ยวๆแล้วก็กลืนลงไปตอนกินเนี่ยนะฉันพยายามที่จะไม่นึกถึงอะไรเกี่ยวกับมันเลยคิดอย่างเดียวคือเคี้ยวๆแล้วก็กลืนมันลงไปเท่านั้นแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยแต่รู้สึกว่าเป็นการกินที่กั้นใจมากๆเลยนะฮะเนี่ยท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันแนะนำนะว่าคนเราเนี่ยชอบไม่เหมือนกันด้วยความที่ว่ามันมีหลายๆถาดมันมีหลายๆอย่างใช่ไหมเธอก็จัดไปเลยถาดละตัวเดี๋ยวก็รู้เองแหละว่าอะไรที่ชอบกินมากที่สุดฉันบอกเลยนะตอนแรกเองเนี่ยฉันก็ไม่กล้ากินหรอกฉันก็เลยตุเลงตุเลงเอาทีละตัวละตัวทุกถาดจนฉันค้นพบความชอบของตัวเองซะอย่างนั้นแต่ถ้า เห็นแล้วมันยึกยืยเกินและไม่กล้ากินเนี่ยก็อย่าเสี่ยงเลยแล้วกันไปหาอะไรอย่างอื่นกินเถอะท่านต่อมาบอกนะครับว่าคุณรู้ไหมครั้งแรกที่ฉันเห็นเนี่ยนะฉันนึกว่ามันเป็นแมลงสาบแต่ว่ามันไม่ใช่ไงฉันก็เลยโล่งอกเอาจริงนะผมว่ามันก็มีหลายคนนะที่เห็นแมลงทอดครั้งแรกอ่ะโดยเฉพาะแมลงปีกแข็งหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนั่นแมงสาบหรือเปล่าแต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะฮะมันแค่คล้ายเฉยๆผมว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนกันอะตอนเด็กๆอะท่านต่อมาบอกนะครับว่าเฮ้ยไม่รู้อะไรซะแล้วคุณต้องลองกินมันดูนะคุณรู้ป่ะมันฮิตมากเลยแมลงทอดเหล่านี้ถึงขั้นร้านสะดวกซื้อบางเจ้าเนี่ยเอาไปไว้ในเชลฟ์ขายของเลยก็มีดูดิมันอร่อยมากขนาดไหนที่สำคัญเนี่ยนะหากเราเอาแมลงทอดสักตัวหนึ่งไปกินคู่กับน้ำเก๊กฮวยมีฟองเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหกินเพลินๆบางร้านนะแกเขาใส่เป็นใบมะกรูดทอดโอ้ยทอดกรอบๆกินกับแมงทอดโอ้โหฟินสุดๆอร่อยมากมายอร่อยเกินเวอร์อร่อยแบบฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะบรรยายอะไรได้เลยคุณนาท่านต่อมาบอกนะครับว่ากินกินไปเถอะนะแหล่งโปรตีนชั้นเลิศเลยนะท่านต่อมาบอกนะครับว่าเฮ้ยคุณนะอย่าไปคิดอะไรมากแมลงทอดเหล่านี้ถ้าเรากินดิบๆเนี่ยรสชาติอาจจะเป็นอย่างที่เราคิดแต่ว่าที่เขาทอดมาแล้วเนี่ยคือเขาปรุงรสมาแล้วไงมันพร้อมกินแล้วรสชาติและกลิ่นมันพร้อมกินแล้วมันก็อร่อยมากลองดูก่อนแล้วคุณจะติดใจท่านต่อมาบอกนะครับว่าคุณรู้ไหมว่าบางทีอ่ะก็มีไข่มดแดงด้วยนะที่มันอร่อยมากไม่แพ้กับแมลงทอดเนี่ยเลยแต่คุณอาจจะไม่รู้และคุณอาจจะยังไม่เคยกินมาก่อนท่านต่อมานะครับบอกว่านี่เธอลองดูก็ไม่เสียหายนะฉันได้ยินมาว่าแมลงทอดในประเทศไทยเนี่ยให้ความรู้สึกคล้ายๆกับกินมันฝรั่งทอดเลยทั้งในเรื่องของรสชาติเนื้อสัมผัสออกความเค็มๆกรุบๆกรอบๆฉันว่าสิ่งนี้เนี่ยอร่อยมากและฉันคิดว่าคุณเนี่ยควรจะเริ่มต้นจากการกินรสด่วนซะก่อนน่าจะอร่อยและตอบโจทย์คุณมากๆเลยท่านต่อมาบอกนะครับว่านี่ฉันไม่อยากจะอวดเลยนะคือฉันน่ะลองกินมาหมดแล้วรวมทั้งแมงหล่องแป่งด้วยท่านต่อมาบอกนะครับว่าเฮ้ยคุณรู้ป่ะฉันลองกินมาทุกอย่างแล้วแต่เอาจริงนะรสชาติมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นน่ะแอบผิดหวังนิดนึงนึกว่ามันจะแตกต่างกันมากเวอร์คุณรู้ไหมตอนฉันซื้อแมลงทอดเหล่านี้มากินเนี่ยแฟนของฉันสั่งห้ามกินตอนแรกก็นึกว่าเขาจะห่วงเรื่องความปลอดภัยของฉันที่ไหนได้เขาจะแอบเก็บไว้กินคนเดียวต่างหากท่านต่อมาบอกนะครับว่าอย่างแรกเลยหากคุณไม่มีประสบการณ์การกินมาก่อนฉันแนะนำเลยคุณต้องไปลองจิ้งหรีดตั๊กแตนแต่ถ้าชอบความกรอบๆเนี่ยไปนู่นเลยจ้ารถด่วนดักแด้ค่อยๆเริ่มแล้วก็ดูกันว่าคุณชอบกินสิ่งไหนและมันโอเคมากที่สุดค่อยๆไต่เต้ากันไปแล้วกันเชื่อไหมครับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องราวของการคอมเมนต์ต่างๆต้องบอกนะครับว่าชาวต่างชาติหลายคนนะฮะที่ได้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นเนี่ยพวกเขาก็บอกตรงกันนะครับว่ารสชาติของแมลงทอดนี้เนี่ยให้ความเค็มๆนัวๆกรอบๆเป็นแหล่งโปรตีนบางร้านก็ใส่พริกไทยให้ความนัวๆซ่าๆเผ็ดๆและทุกคนก็พูดตรงกันนะครับว่าครั้งแรกก็มีความยึกยืยไม่กล้ากินแต่เมื่อลองกินแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่นี่หว่ามันก็อร่อยนะเนี่ยคุณผู้ชมเลยครับที่เป็นคนไทยที่ดูคลิปนี้อยู่ เคยกินอะไรมาแล้วบ้าง แล้วมีใครไหมฮะที่ตอนนี้เนี่ยเห็นแล้วก็ไม่กล้ากิน หรือกำลังอยู่ในช่วงทำใจที่จะต้องกินเร็วๆนี้ เอาเป็นว่าใครมีอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวประสบการณ์เหล่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันใต้วิดีโอนี้ได้เลยด้วยการคอมเมนต์นะครับเล่าทุกอย่างที่คุณไปพบไปเจอมาได้เต็มที่เกี่ยวกับเรื่องราวของแมลงทอดนะครับ เอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ PjMok Channel ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ